ครับทางเข้า สถานตากอากาศบางปูนะครับ อันนี้เป็นอยู่ภายใต้การดูแลของทหารนะครับคล้ายๆกับเป็น สถานที่พักฟื้นนะครับทั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นทั้ง จากสงครามนะครับจากอะไรต่ออะไรแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ หรือว่าเจ็บป่วยต่างๆอันนี้จะอยู่ ระหว่างกอง สังกัดกองอำนวยการสถานพักผ่อนนะครับกรมพลาธิการทหารบก กรมพลานี่จะอยู่ตรงสนามบินน้ำนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ เกี่ยวกับบริการสถานพักผ่อนด้วยครับผม ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ตากอากาศเก่าแก่นะครับของ เมืองไทยนะครับมีอาคารที่พักจารุมณีนะครับบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ เขาขึ้นไปอย่างนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็ไป ก็จุดเด่นก็น่าจะเป็น สะพาน ตรงบางปูนะฮะ นอกจากนี้โอ้แมงปอเยอะมากครับ สมัยก่อนเมืองไทยยังไม่มีที่ตากอากาศชายทะเลนะครับ ก็ ไปก็ต้องไปนู่นนะครับนั่งรถไฟสายใต้ไปทางชะอำหัวหินนะครับเพราะว่า แนว แถวนี้จะเป็นปากน้ำจะเป็นทะเลโคลนซะเยอะนะไม่ค่อยมีพวก พื้น เขาเรียกว่า ไม่ค่อยมีชายหาดทะเลนะครับอันนี้เป็นสะพานสุขตานะครับ ก็เลยตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตากอากาศแบบเหมือนกับ ทำเป็นสะพานทำเป็นอะไรเงี้ยเอาไว้นะครับ เพื่อยื่นออกไปในทะเล โอ้ตรงนี้น้ำท่วมนะครับไม่รู้ว่าน้ำขึ้นหรือเปล่านะฮะ
รีบลงไหม
ครับ อ่ะ
ลงก่อนไหม
เดี๋ยวจะจอดรถใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวนะแป๊บ ตรงนี้ก็มีป้ายนะครับบอกว่าเปิดตี 5แล้วก็ปิด ทุ่มครึ่งครับผม ศาลพ่อปู่ชัยมงคลนะ ตรงนี้จะเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับผมเคยมาตอนที่เขาเปิดกันนะฮะ ของกองทัพบกร่วมกับWWF นะครับ ก็มูลนิธิหมีแพนด้านั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดดูนกนางนวลนะครับ ที่ขึ้นชื่อแล้วก็ สมัยก่อนอาจจะดังขึ้นมานี่ด้วยเรียกว่า ตากล้องเมื่อก่อนนะครับเขาก็จะมาถ่ายกันที่ บริเวณนี้นะครับถ่ายนกนางนวลโฉบบินนะฮะด้านข้างก็จะเป็นป่าชายเลนเนี่ยฮะ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นครับ นี่ครับ น้ำกำลังขึ้นเต็มพื้นที่เลยนะครับของป่าชายเลน เดี๋ยวก็ไปต่อครับด้านนู้น นู่นนะครับมีเห็นมันเป็นนกนางนวลนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหบินกันเพียบเลยครับ มัน เขาเรียกอะไรผมตอนแรกผมจะพูดว่าลอยคอ มันไม่ได้ลอยคอนะครับมัน ลอยตัวอยู่ในน้ำทะเลนะฮะ สุดยอดครับ นี่ครับ เขาบอกมีนี่ด้วยนะครับ นกชายเลนปากโค้งนะครับเป็นนกอพยพ นะฮะ นกปากแอ่นหางดำก็มี แต่ นี่นกอะไรนกนางนวลนะ เมืองไทยก็ไม่มี สอนวิชานกนะ นกอะไรเนี่ย อู้เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย นี่นกอะไรครับ
นางนวลค่ะ
นกนางนวลนะครับ นางนวลนะครับผมต้อง ถามเขานะครับเพราะว่า เมืองไทยก็ไม่ได้สอนวิชานกด้วยครับในชั้นเรียน โอ้โหลอยเต็มเลยครับเนี่ย เยอะแยะเลยฮะ เมื่อกี้มันบินนะฮะสงสัยต้อง ให้อาหารหรือเปล่า อาหารนกขายยังไงครับ
ถุงละ10 บาทจ้า
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถุงกระดาษ10 บาทถ้าถาดโฟม50ค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหมูค่ะ
เขากินหมูเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวอย่างนี้10 บาทถาดโฟม50 บาท
จ้ะ
เดี๋ยวลอง
ลองดูก่อน เอาเท่าไหร่คะเอา20หรือว่าไงคะ
20นะครับ
เซเว่น ขอบคุณค่ะ
ครับ
ชิ้นแรกพี่โยนลงน้ำปุ๊บพอเขาบินมาพี่โยนขึ้นฟ้าทีละชิ้นเขาจะ
อ๋อครับ ต้องตอนแรกโยนลงน้ำก่อนนะ
เขาร่วงเนียนพอเขาเห็นอาหารปุ๊บเขาก็ยืนพี่ก็ยก
อ่า ครับ
อาหารนกมีนะคะ
เขาบอกโยน ทิ้งน้ำก่อนเป็นกากหมูนะครับ เดี๋ยวให้ โอ้ยจะล่วงครับเดี๋ยว ครับโยนลงน้ำครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับลงให้กินอาหารครับ ให้อาหารนกนางนวลนะฮะ อ๋อมันมารอให้อาหารรอ อาหารจากคนอยู่ตรงนี้นี่
อืมครับได้
โยนให้หน่อยเนี่ยอันนู้นน่ะมีอยู่ด้านล่าง นั่นน่ะ โยนขึ้นไปด้านนู้นน่ะด้านนู้น ด้านนู้นนู่นด้าน
นะไม่ได้
โอ้โหเยอะครับ โอ้ได้กลางอากาศเลย เก่งมาก โอ้
ตัวล่างได้
แปลกดีเหมือนกันครับ ก็บรรยากาศที่บางปูนะครับนะ ด้านนู้นก็เป็นป่าชายเลนนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปดูตรงป่าชายเลนด้วย นะครับแล้วก็นี้นกนางนวลที่บางปูครับผม พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWLTHAI สวัสดีครับ